สรุปผลการแข่งขันบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ หก ฤดูกาลพร้อมอัปเดตตารางคะแนนล่าสุด ผลการแข่งขันบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ หก นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งต่อหนึ่ง เชลซี เอาชนะไบรตัน สี่ต่อสอง เบรนท์ฟอร์ด เสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งต่อหนึ่ง เอเวอร์ตัน ชนะคริสตัลพาเลซสองประตูต่อหนึ่ง อาร์เซนอล เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้สี่ต่อสอง นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้ให้กับฟูแล่มศูนย์ต่อหนึ่ง วูฟแฮมตันแพ้ลิเวอร์พูลหนึ่งต่อสอง อิปสวิช เปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่าสองต่อสอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ศูนย์ต่อสาม บอร์นมัธ ชนะเซาแธมป์ตันสามประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดพรีเมียร์ลีก อันดับที่หนึ่งลิเวอร์พูล มีทั้งหมดสิบห้าคะแนน อันดับที่สองแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บไปได้สิบสี่คะแนน อันดับที่สามอาร์เซนอล ก็มีสิบสี่คะแนน อันดับที่สี่เชลซี มีสิบสามคะแนน อันดับที่ห้าแอสตันวิลล่าเก็บไปได้สิบสามคะแนน อันดับที่หกฟูแล่มอันดับที่เจ็ดนิวคาสเซิล เก็บไปได้ทีมละสิบเอ็ดคะแนน อันดับที่แปดสเปอร์มีอยู่สิบคะแนน อันดับที่เก้าไบรตันอันดับที่สิบนอตติงแฮมฟอเรสต์เก็บไปได้ทีมละเก้าคะแนน อันดับที่สิบเอ็ดบอร์นมัธมีอยู่แปดคะแนนอันดับที่สิบสองเบรนท์ฟอร์ดอันดับที่สิบสามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บไปได้ทีมละเจ็ดคะแนน อันดับที่สิบสี่เวสต์แฮมยูไนเต็ดมีอยู่ห้าคะแนน อันดับที่สิบห้าอิปสวิชอันดับที่สิบหกเอเวอร์ตัน มีอยู่ทีมละสี่คะแนน อันดับที่สิบเจ็ดเลสเตอร์ซิตี้อันดับที่สิบแปดคริสตัลพาเลซ มีอยู่ทีมละสามคะแนน อันดับที่สิบเก้าเซาแธมป์ตัน และสุดท้ายนะครับอันดับที่ยี่สิบวูฟแฮมตันสองทีมนี้นะครับ มีอยู่ทีมละหนึ่งคะแนน และนี่ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่หกฤดูกาลพร้อมอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ